อ่ะก็วิ่งไปรวม ยี่สิบ โลแล้วนะครับกับ Apex Swift สองจุดศูนย์ นะครับก็ช่วงนี้นะครับเอามาวิ่งใน pace ประมาณ ห้า กลางๆ ห้า ปลายๆ เพราะว่าร่างกายยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับภาพรวมของรองเท้าคู่นี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่รองเท้านุ่มเด้งนะครับคนที่ชอบรองเท้านุ่มๆก็คือผ่านได้เลยรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ character มันจะออกแน่น firm แบบชัดเจนนะครับถ้าเกิดถามผมว่าประมาณไหนผมว่าประมาณคล้ายๆ Xtep หนึ่งหกศูนย์ X เจ็ดจุดศูนย์ ธรรมดานะครับแล้วก็แต่มันจะมีความไหลคล้ายๆ Anta จี เก้า เป็นรองเท้าสไตล์เดียวกันคือวิ่งแล้วดึงเท้าสาวอย่างเงี้ยอ่าไม่ใช่รองเท้าสไตล์ปั่นรอบขาวิ่งคู่นี้รอบขาผมอยู่แค่มา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เองนะครับแต่ว่าความยาวก้าวผมอะได้เมตรหนึ่งขึ้นตลอดเลยแล้วก็กราฟมันจะนิ่งเนียนสวยมากนะครับเป็นรองเท้าที่อ่าลากไปเชือดนิดนึงผมว่าคือเวลาวิ่งวิ่งไปอ่ะมันจะค่อยๆที่จะ เร่งความเร็วขึ้นเองโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือคู่นี้เห็นแนวแผ่นคาร์บอนไหมครับมันจะอยู่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับเวลาเราเหยียบไปมันจะมีความรู้สึกว่าเท้าเรากดไปเจอแผ่นคาร์บอนไวนะครับตรงนี้ก็คือถ้าเกิดว่าชอบความสบายอาจจะลองเปลี่ยน insole ให้หนาขึ้นเพราะว่า insole ตัวนี้มันบางมากๆบางแบบบางเฉียบเลยนะครับก็ เดี๋ยวลองไปอะไรหลายๆอย่างแล้วจะมารีวิวเต็มๆกันอีกรอบนะครับแต่นี่คือแบบ โอเคเลยผมชอบเพราะว่าผมเป็นคนชอบรองเท้าแน่น firm อยู่แล้วนะครับตอบสนองดีนะครับลองเร่งดูนะครับก็ pace สี่ศูนย์ศูนย์ก็ได้สบายมากไม่มีปัญหาใดๆนะครับเรื่องไซส์สำหรับผมใส่ตรงไซส์ผมรู้สึกว่ามันขยับได้มากๆเลยนะครับกว้างสบายใส่สบายนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวรีวิวเต็มใหม่ทีนะครับ